เลยแหละโอเคนะครับ เดี๋ยวคุณตั้งจังหวะให้เลยนะครับ พยายามที่แบบสตาร์ทพร้อมกันแล้วก็จบพร้อมกันนะ ถึงแม้ว่าเรามีอุปสรรคในทางออนไลน์ แต่ว่าเราพยายามที่แบบจะใช่ไหมให้ภารกิจสำเร็จ <laughs> โอเคนะครับดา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 ดีดาดาดาโอเค เริ่มได้เลยครับ
ดา
ดีครับ
ตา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 
ดีครับ
ตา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 
ดีครับสำหรับทุกๆท่านได้คะแนนไปแล้ว2คะแนนจดไว้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นคะแนนพิเศษครับ special point
ได้10 คะแนนอาจารย์
ขอบคุณครับ
พี่แชมป์ไวบาโต้